เนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าใครอยากรู้ผลเร็วนะตั้งศีลมาปฏิบัติมันจะรู้ผลเร็วเลยทำอะไรดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะเร็วแม้แค่เราคิดถูกศีลผิดศีลเนี่ยเขาบอกเราเร็วเลย นะ ถ้าถูกศีลเกิดเรื่องดีอย่างเร็วผิดศีลเกิดเรื่องร้ายอย่างเร็ว แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขเราตั้งศีลมาปฏิบัตินะพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ถ้าตั้งศีลมาปฏิบัติจะเห็นผลเร็ว แต่ถ้าไม่ตั้งศีลมาปฏิบัตินะมันจะเห็นผลช้า จริงๆนะเขาออกผลอยู่แต่เราจะไม่รู้ เขาเกิดเรื่องร้ายในชีวิตอยู่แต่เราจะไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะอะไร เราก็เลยทำชั่วสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยเป็นหนักก็ทีเดียวเลยที่ว่าชั่วช้า ชั่วช้านะ มันเราก็หนักนานนะนั่นแหละมันโอ้โหกว่าจะออกผลชัด มันจะรอนานที่จะชัดจะแรง แล้วก็เป็นนานด้วย สู้ดีนี่เรา ตั้งศีลมาปฏิบัติเลยนี่เร็ว นะแค่คิดถูกศีลเกิดผลดีอย่างเร็วคิดผิดศีลเกิดเรื่องร้ายอย่างเร็วเลย อาจารย์อ่านพระไตรปิฎกตรงนี้ให้ฟังก็ได้นี่คนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องกรรมเนี่ยจึงเอาไปล้างทุกข์ไม่เป็นนี่ก็เพราะว่าอันนี้แหละ ไม่ได้ตั้งศีลมาปฏิบัติถ้าตั้งศีลเนี่ยจะดี นะตั้งศีลเนี่ยจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้เร็ว นะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบข้อที่สองร้อยสามสิบสี่ การตั้งศีลมาปฏิบัตินี่สำคัญมากเลยทำให้มีปัญญาเร็ว อ้าวข้อที่สองร้อยสามสิบสี่ ดูกระภิกษุทั้งหลายทำข้อหนึ่งก็คือการตั้งศีลมาปฏิบัตินั่นแหละนะ เรียกว่ากายคตาสติเดี๋ยวอาจารย์จะแปลกายคตาสติทีหลัง <coughs> แท้ที่จริงก็คือ การตั้งศีลนั่นแหละ แปลให้ฟังก่อนก็ได้นะกายคตาสตินี่กายนี่คือจิตที่อาศัยอยู่ในร่างคตาคติแปลว่าที่ไป สติก็มีสติอยู่ในศีล นะการมีสติอยู่ในศีลเป็นที่ไปเมื่อกระทบเหตุปัจจัยต่างๆนะนั่นแหละคือกายคตาสติ พระพุทธเจ้าก็ตรัสกายคตาสติคือความไม่ประมาทความไม่ประมาทท่านก็ตรัสว่าคือการเพิ่มศีล เมื่อทำข้อหนึ่งคือกายคตาสติหรือการเพิ่มศีลการตั้งศีลมาปฏิบัตินั่นเอง บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความไพบูลย์แห่งปัญญา เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่เพื่อความเป็นผู้มีปัญญามาก เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพบูลย์ เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่ง เพื่อความเป็นผู้มีปัญญากว้างขวาง เพื่อความเป็นผู้มากด้วยปัญญา นะเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาว่องไว เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็วเนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละปัญญาเร็วนี่แหละนะเดี๋ยวจะกลับมาอธิบายอีกที เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริง ก็จะเอาความสุขได้ในทุกสถานการณ์เป็น เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแล่น เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคม เพื่อความมีปัญญาชำแรกกิเลสเป็นผู้มีปัญญาชำแรกกิเลสนี่กำจัดทุกข์ได้เลย กำจัดกิเลสเหตุแห่งทุกข์ได้เลย ธรรมข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสตินะนี่แหละ กายในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบหกข้อที่สองร้อยสามสิบท่านก็ตรัสว่าจิตที่อาศัยอยู่ในร่างคตาคตินี่ก็เป็นวัตถุไปสติก็มีสติอยู่ในศีล นะมีสติอยู่ในศีลนั่นแหละเป็นที่ไปตั้งศีลมาปฏิบัติ จะเป็นผู้มีปัญญาเร็ว ปัญญาของพุทธนี่ไม่ใช่ปัญญาเดา เป็นยถาภูตญาณทัศนะรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงไอ้ไม่ใช่เอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่วิมุตติญาณทัศนะนั่นแหละ ยถาภูตญาณทัศนะรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงถูกแล้ว นะ รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงอ่ะคือประจักษ์แจ้งจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นจะมีญาณปัญญาประจักษ์แจ้งจริงว่าอะไรเกิดจากอะไรทำอะไรเป็นประโยชน์ทำอะไรเป็นโทษ เมื่อตั้งศีลมาปฏิบัติได้ถูกตรง ตั้งศีลลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดีด้วยใจที่เป็นสุขนั่นแหละ นะตั้งให้มันถูกตรงให้มันแม่นแล้วให้รู้จักสังเกต เวลาเราคิดถูกศีลจะเกิดเรื่องดีอย่างเร็วคิดผิดศีลจะเกิดเรื่องร้ายอย่างเร็วมันจะเร็วจริงๆเลย ส่วนใหญ่ภายในหนึ่งวันและจริงๆอ่ะตั้งแต่เสี้ยววินาทีนะวินาทีเดียวเนี่ยก็ถ้าสังเกตก็เห็นแล้วโดยเฉพาะสุขทุกข์ในใจก็จะเห็นแล้วในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มเห็นไปเรื่อยๆในร่างกายในเหตุการณ์ก็จะเห็นไปเรื่อยๆนะ อย่างเงี้ยเป็นต้น นะ อาจารย์เนี่ยได้ปฏิบัติกับตัวเองได้ให้ลูกศิษย์ปฏิบัติถ้าตั้งศีลมาปฏิบัตินี่มันจะ โอ้เห็นผลเร็วมากเลย อย่างอาจารย์ตั้งว่าจะไม่ดูถูกคนนะมีครั้งหนึ่งไปดูถูกคนกำลังตกฟาบเลยพอสำนึกได้กำลังเต็มบุ้มเลย โอ้ประหลาด สมัยก่อนเราไม่ตั้งศีลนะเราดูถูกคนเนี่ยโอ้โหเรายิ่งเป็นนักกีฬานะพอชนะเขาได้เหนือเขานี่มาข่มเขาดูถูกเขามันไม่เห็นแรงตกอะไรเลย อันนี้นะโอ้ เราไปเดินเร็วแล้วก็ใจมันไปดูถูกคนแรงตกฟาบเลย พอเราสำนึกได้แรงเต็มบุ้มเลย ไปดูถูกคนนะแรงตกเลย เขาจะมีวิบากเขาพลังเขาจะบอกเตือนความจริงเลยแรงตกเลย พออาจารย์สำนึกได้ก็ นี่แหละตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีตั้งจิตทำสิ่งที่ดีแล้วก็นี่แหละขอโทษขออโหสิกรรม ก็ตั้งจิตว่าดีก็เป็นของท่านไม่ดีก็เป็นของท่าน ต่อให้ท่านไม่ดีสุดท้าย พระพุทธเจ้าตรัสว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมท่านจะเลิกทำจะหันกลับมาทำดีสุดท้ายจะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์อาจารย์ก็ทำใจอย่างเงี้ย พอเราทำใจแบบนี้นะแรงกลับมาเต็มบุ้มเลย อย่างนี้เป็นต้น นะมันเร็วอย่างนี้เลยนะ นะ แล้วมีทีนี้ก็อาจารย์ก็ให้ลูกศิษย์เขาตั้งกันนะนะตั้งแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังโอ้หลายคนเขาก็ตั้งแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะพอคิดไม่ดีบางคนไปคิดดูถูกชิงชังเพื่อนปวดหัวทั้งวันทำอะไรก็ไม่หายพอสำนึกได้หายเลย พอตรวจเหตุเจอบางท่านก็เวียนหัว ทำยังไงก็ไม่หายก็เอ้าสำนึกได้หายเลยอย่างนี้เป็นต้น มันเร็วนะ อาจารย์ก็เห็นสิ่งเหล่านี้แม้แต่เหตุการณ์ต่างๆอย่างอาจารย์ไปเรือนจำนะ ขนาดไปทดลองทำในเรือนจำ นะผู้ต้องขัง ท่านหนึ่งก็นะที่ภูเก็ตนะผู้ผู้ต้องขังก็ อาจารย์ก็ให้เขาตั้งศีลนี่แหละแล้วก็ ตั้งศีลแล้วก็ให้ดูว่ามันจะเกิดผลเร็วจริงไหม มันก็เป็นไปอย่างนั้น ผู้ต้องขังท่านหนึ่งก็บอกอาจารย์ เป็นอย่างอาจารย์ว่าเลย ทุกวันหนูก็ ปกติดีไม่เป็นอะไรวันนี้หนูรำคาญเพื่อนลุกขึ้นไปไม่รู้อะไรดันหนูไปชนโต๊ะบุ้มเลยเขาว่างั้น <laughs> ไปชนโต๊ะบุ้มเลย มันมีเห็นไหมเขารู้จักสังเกต อีกคนหนึ่งก็บอกเป็นอย่างอาจารย์ว่าเลย นี่ระหว่างรอกินข้าวนี่นะ หนูนี่กับข้าวน้อยเพื่อนนี่กับข้าวเยอะ เขาต้องกินข้าวพร้อมกันเพื่อนลุกไปทำธุระหันหลังให้ไวๆเขาสลับถาดฟบ นั่งเฉยเลยนะ พอเพื่อนคนนั้นมาถึงตักเห็ดต่อหน้าเขาคืนไปเลย กับข้าวมันเป็นเห็ด เขาก็ประหลาดใจว่า เพื่อนจะรู้ได้ยังไงว่าเขาสลับถาด หันหลังให้ไวๆจะรู้ได้ยังไงว่าเราสลับถาดว่างั้นนะเขาก็ว่างั้น ว่าแล้วเขาก็เลยถาม ถามเกานะคนในเรือนจำอ่ะ ทำไมตักเห็ดเข้าไป โอ้โหตัวเองเอาของเขามาแท้ๆเลย เสร็จแล้วเป็นไงคนที่ตักเห็ดคนที่แกล้งเขานะคนที่ตักเห็ดคืนไปนั้นเขาก็ เขาไม่ได้โกรธเกลียดอะไรคนคนนี้เลยนะ เพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็บอกว่าไม่รู้อะไรดลใจฉัน ไม่รู้อะไรดลใจฉันฉันจะแกล้งเธอเฉยๆนี่แหละ โอ้โหอาจารย์นี่ชัดเจนเลยว่าโอ้ วิบากกรรมนี่วิบากไม่ดีนี่มัน ไปดลใจให้คนคิดไม่ดีกับเราได้เหมือนกันเนาะ ทำไม่ดีกับเราได้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเขาไม่ได้ตั้งศีลเขาไปลักขโมยฉ้อโกงอะไรเขาก็ทำไปไม่เห็นโดนอะไรเลย ลักขโมยฉ้อโกงต้องรู้เท่าไหร่ไม่เห็นโดนเลยจนถูกจับเข้าคุกอ่ะ ขายยาบงยาบ้าขายนู่นขายนี่ก็ไม่เห็นจะโดนอะไรเลย ทำชั่วตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นโดนนานกว่าจะจับเข้าคุกเอาแต่พอนี่ก็เริ่มตั้งเท่านั้นละโดนเลย พวกเราเนี่ยตั้งศีลกันแล้วไม่ทำตามนั้นได้ก็มีดบาดมือบ้าง กัดกระพุ้งแก้มบ้างกัดลิ้นบ้างนู่นนี่บ้างนะ สะดุดนั่นสะดุดนี่บ้างมีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาบ้าง และพิสูจน์ได้ด้วยนะว่ามันเป็นจากสิ่งนั้นเพราะว่าเวลาเราสำนึกผิดแล้วมันหาย เวลาเราผิดศีลแล้วเป็นอีกสำนึกผิดแล้วมันหาย ผิดศีลแล้วเป็นอีกแล้วจะให้เชื่อว่าอะไรล่ะ จะให้เชื่อว่าอะไรล่ะเนี่ยอานิสงส์การตั้งศีลเนี่ยทำให้เราเช็คกลับไปกลับมาได้ว่าทำอะไรเกิดผลยังไงทำผิดศีลเกิดผลร้ายเอาทำถูกศีลเกิดผลดีไอ้เรื่องร้ายหายไปเรื่องดีเกิดแทนมันก็อยู่อย่างเงี้ย ถ้าไม่เชื่อเรื่องกรรมดีกรรมชั่วจะให้เชื่ออะไรนะ อาจารย์เลยชัดเลยว่าทำผิดศีลหนึ่งเรื่องนี่เกิดเรื่องร้ายได้ทุกเรื่อง แล้วแต่ว่า จะเกิดเรื่องร้ายอะไรเพราะว่ามันจะเป็นเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำชั่วได้ทุกเรื่องไง ตัวเองหรือคนอื่นทำชั่วได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเวลาวิบากร้ายมาเนี่ยเขามาได้ทุกเรื่องนะมาทุกลีลานะเขาไม่ได้มาลีลาเดียวนะแล้วแต่เขาจะมาลีลาไหนเดาไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือเวลาเราสำนึกผิดปฏิบัติศีลเขาหายไป เรื่องร้ายนั้นเขาหายไป ผิดศีลอีกเข้ามาอีก <laughs> อ้าวพอเราสำนึกผิดตั้งศีล เขาหายไป อย่างนี้เป็นต้นมันก็ชัดแต่เราจะเอายังไงอีกล่ะ ไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องศีลเรื่องวิบากกรรมก็ไม่รู้จะว่าไงละ ถ้าเรามีพลัง พิเศษอย่างนี้ อาจารย์นี่มีพลังพิเศษอันนี้ของอาจารย์นะอาจารย์ก็อยากรู้ว่าอาจารย์มีคนเดียวป่ะ นะตามอ่านตามพระพุทธเจ้าทำตามพระองค์ก็พบแบบนี้ ก็อยากรู้ว่าเรามีคนเดียวป่ะก็ถามดูให้คนอื่นตั้งศีลแล้วก็ดูซิเป็นเหมือนกันไหม คนที่ตั้งศีลมาปฏิบัติเป็นเหมือนกันหมด เป็นเหมือนกันหมด แม้แค่คิดผิดศีลก็ เกิดผลดีผลร้ายอย่างเร็วภายในหนึ่งวัน นะคิดถูกศีลก็ดีอย่างเร็วคิดผิดศีลก็ ร้ายอย่างเร็ว นะอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วเช็คกลับไปกลับมาได้อยู่อย่างนี้เราจะว่าไง จะบอกว่าวิบากดีร้ายไม่มีจริงมัน ไม่รู้จะว่าไงละ นะ มันเช็คตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยแต่ว่ามีพิเศษเฉพาะคนตั้งศีลมาปฏิบัติเท่านั้น จึงจะเห็นผลพิเศษอันนี้เร็ว ส่วนคนไม่ตั้งศีลมาปฏิบัติเขาไม่เห็นผลอันนี้เร็วหรอกแต่เขาจะรู้แต่ว่าตัวเองทุกข์เท่านั้นเอง รู้แต่ว่าเอ๊ะมันกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวแล้วก็มีเรื่องร้ายเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเมาไปเรื่อยชีวิตก็ไม่ได้ผ่องใส ทำอะไรตามใจก็สุขใจชั่วคราวแวบแล้วก็หมดที่เหลือมันก็มีแต่ทุกข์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 และทุกข์ เขาจะรู้แต่ว่าเขารู้สึกมันไม่สดชื่นเท่าที่ควรมันทุกข์มันกังวลมันทุกข์มากกว่าสุข มันจะไม่ทุกข์ยังไงทุกข์ทั้งแผ่นดินนะทุกข์จากกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวเยอะแยะไปหมดอยากได้แต่ไม่รู้กี่เรื่องกลัวจะไม่ได้แต่ไม่รู้กี่เรื่องได้มาแล้วกลัวจะหมดไป ตั้งไม่รู้กี่เรื่อง กลัวเรื่องร้ายๆจะเข้ามา กลัวเรื่องดีๆจะหมดไปแต่ละวันก็กลัวอย่างนี้มันจะสดชื่นอะไรล่ะชีวิต นะเราก็พยายามหาวิธีให้ตัวเองสดชื่นด้วยการตอบสนองกิเลสแบบนั้นแบบนี้มันก็ได้แวบหนึ่งแวบหนึ่งแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อย นะมันก็จะพอกกิเลสเพิ่มขึ้น ชีวิตจึงเศร้าหมองทุกข์มากกว่าสุข แต่ชีวิตที่ล้างกิเลสได้สุขมากกว่าทุกข์โอ้เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลยั่งยืน ชั่วกัปชั่วกัลป์นะดีกว่าเยอะเลย จริงๆก็พิสูจน์ได้ตั้งแต่ปัจจุบันนั่นเลยทุกวินาทีปัจจุบันก็พิสูจน์ได้หมดถ้าใครมีญาณปัญญาได้ฟังธรรมะแท้ๆตั้งศีลมาปฏิบัติแท้ๆก็สามารถพิสูจน์ได้เลย นะพิสูจน์ความจริงได้ นะ จะพิสูจน์ว่ากิเลสมันมีฤทธิ์ แรงจริงหรือไม่ มันทำทุกข์ได้แรงจริงหรือไม่ก็ไม่ยากหรอกถึงบอกตั้งศีลมาลดละเลิกอะไรอันหนึ่งที่ชอบสิเดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวมันก็จะชักดิ้นชักงอเลยกิเลส ดูฤทธิ์มันก็ <laughs> มันจะแผงฤทธิ์นั่นแหละ ถ้าไม่ตั้งศีลจะเห็นไหมล่ะไม่เห็นถ้าถ้าไม่ตั้งศีลเป็นไงอยากได้อะไรก็เสพอยากได้อะไรเสพจะเห็นไหมเห็นทุกข์จากมันไหม ไม่เห็นไม่เห็นเร็วใช่ไหม ไม่เห็นเร็วหรอก ไม่เห็นเร็วช้าพอมันระงับทุกข์ชั่วคราวไว้ให้ มันก็ไม่ดิ้น ไม่ดิ้นไม่เห็นนะว่ามันมีฤทธิ์แค่ไหน แต่มันจะไปออกฤทธิ์ตอน หนึ่งมีทุกข์มามากๆเลยแล้วมันจะรวมหัวกันออกฤทธิ์เพราะมันกลัวจะไม่ได้เสพดังมันหมายข่าวนั้นแหละมันกลุ้มอย่างหนักเลย กับอันที่ใกล้ตายแหละอันที่สองอ่ะ มันจะทุกข์หนักๆตอนหนึ่งมีเรื่องร้ายบางอย่างเข้ามา แรงๆนะกระแทกเข้ามาเปี้ยงทุกข์อย่างแรงเลยเพราะติดต้องรู้กี่เรื่องกลัวจะไม่ได้สมใจต้องรู้กี่เรื่อง ทุกข์อย่างแรงเลยกับอีกอันนึงใกล้ตายเพราะมันจะจากสิ่งที่มันชอบ อันนั้นแหละโอ้โหคราวนั้นแหละสติแตก ทุกข์อย่างหนักก็คราวนั้นแหละ ใครอยากทุกข์หนักก็ ทำพอกกิเลสเข้าไป ก็จะได้ เรื่องร้ายมาเป็นระยะระยะก็ทุกข์อย่างหนักเป็นระยะระยะเลยแหละ แล้วก็ไปสติแตกนั่นแหละ แล้วก็ตายไปอีกนั่นแหละตกนรกเลยสติแตกเลยนั่นนะ ตกนรกไปโอ้โหมีแต่เรื่องร้ายๆเลยใครอยากได้ตอนนั้นก็เอา เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ทุกข์หนัก แล้วก็ทุกข์อีกในชาติต่อไป น่ะ ก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราตั้งศีลมานี่เราจะเห็นเร็วเลย เห็นเร็วเลยว่ามีฤทธิ์แค่ไหน อาจารย์ยกตัวอย่างสองสองท่าน มีจิตอาสาท่านหนึ่งมีจิตอาสาท่านหนึ่งเนี่ยติดข้าวเหนียวมากเลยนะ ติดแต่ไม่กินมายี่สิบปีนะ เขาไม่รู้ตัวเองติดข้าวเหนียวเลยนะเพราะเขาไม่ได้ตั้งศีลมาลดละเลิก พอเขาเจ็บป่วยมาเขาก็เลยตั้งศีลเลิกข้าวเหนียว ทันทีที่ตั้งศีลเลิกข้าวเหนียวมันอยากอย่างแรงเลยแล้วก็ลากไปกินทันทีเลย โอ้ยี่สิบปีไม่กิน นึกว่าตัวเองไม่ติดข้าวเหนียวนึกว่าบรรลุแล้วนึกว่าไม่ติดข้าวเหนียว ที่ไหนได้ไม่ตั้งศีลมาเลิกเฉยๆมันก็ไม่ดิ้นเพราะมันรู้มัน จะเคยเห็นนิสัยกิเลสไหมสมมติมันอยาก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  แล้วเราก็ มันอยาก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 ถ้าเราไม่ให้มันกินมันก็ดิ้นแรงกันเนาะแต่ถ้าเราบอกว่าเออเดี๋ยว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 ไปกินเดี๋ยวไปกินมันจะสงบพอพอเข้าใจไหม มันจะลงลงสงบลงไปหน่อยอ่ะมันจะสงบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะไปกินอยู่มันก็จะเลิกงองแงแล้วสงบแล้วอย่างนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามันคิดว่ามันจะได้กินได้เสพอยู่เนี่ย มันจะสงบ มันจะสงบพอสมควร แต่ถ้าเมื่อไหร่มันรู้ว่ามันไม่ได้เมื่อไหร่นะมันชักดิ้นชักงอนโอ้โหเอาเป็นเอาตายเลยนะนี่แค่ข้าวเหนียวอย่างเดียว มี มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเหมือนกันทีนี้ มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเนี่ยท่านก็ กินมื้อเดียวนะ กินวันละมื้อเดียวมาหลายปีเลย กินอาหารวันละมื้อมาหลายปีเลย นะ แล้วก็แต่ว่ากินกินอาหารปรุงรสจัด ท่านไปหลงอร่อยในรสรสที่มันปรุงมาก นะ กินมื้อเดียวบางทีก็กินสายๆบางทีก็เที่ยงก็บ่ายก็ไม่ลำบากอะไร วันหนึ่งท่านก็ป่วยมาก พอป่วยมากทำไง พอป่วยมากแก้ยังไงก็ไม่หายอาจารย์ก็บอกว่าอ่ะถ้าป่วยมากแก้ยังไงก็ไม่หายเนี่ย ให้ทำอันนี้นะอาจารย์ก็บอกว่า กินข้าวเปล่าสิอาจารย์ก็อาจารย์ก็บอกนี่แหละกินอาหารสูตรหนึ่งนี่แหละข้าวโรยเกลือผักสดผักลวก นะกับผักสดผักลวกต้มถั่วนี่ดีขึ้นแล้วอาจารย์ว่าวันเดียวก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าก็ตั้งศีลมามากินนะ จริงๆเดือนหนึ่งอาจารย์ก็ถามมาแหละ ถามว่าเป็นไงบ้าง อ่า ท่านก็บอกว่า อ่า ท่านนี้ก็บอกว่า อาจารย์หนูทำไม่ได้เลย หนูทำไม่ได้เลยตั้งแต่บอกกับอาจารย์นะไม่ได้เลยแม้แต่วันเดียวก็ไม่ได้เลยเอ้า เธอไม่ตั้งใจทำเลยเหรอ เขาบอกว่าไง อาจารย์หนูก็ตั้งนะว่าจะไปทำ แต่ว่า หนูตั้งตั้งแต่วันที่คุยกับอาจารย์แล้วล่ะ แต่ว่าพอหนูตั้งนะ ปรากฏว่า มันหิวตั้งแต่ตีสี่เลยเขาว่างั้นนะหิวอย่างแรงตั้งแต่ตีสี่เลยโอ้โหมันปลุกขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่เลยนะ หิวของอร่อยนะไม่ใช่หิวของที่ตั้งว่าจะไปกินนะ มันอยากกินของอร่อยของที่ตัวเองหลงว่าอร่อยอ่ะไม่ใช่ว่าอยากจะไปกินไออาหารที่ว่า จะรักษาโรคนะไอ้ข้าวโรยเกลือผักสดผักลวกต้มถั่วไม่ใช่ว่าอยากกินอันนี้นะอยากกินของที่ตัวเองหลงอร่อยที่เคยกินมาเนี่ยโอ้โหมันดิ้นอย่างแรงเลยสู้ยังไงก็ไม่ได้ต้องลุกมากินให้มันเลยว่างั้น ต้องลุกมากินตั้งแต่ตีสี่เลยโอ้โห อาจารย์นี่ซาบซึ้งเลยนะกิเลสเนี่ยโอ้ มันไม่ใช่ธรรมดานะกิเลสเนี่ย เออนะ นี่เล่าให้ฟังอย่างนี้แหละนะใคร ใครก็ใครเถอะนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเลี้ยงมันไว้นะ เลี้ยงมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันที่มันไม่ได้สมใจนะระวังเถอะคราวนี้ จะรู้ว่านรกมีจริง วันที่มีเรื่องร้ายมามากๆนะวันที่มีเรื่องร้ายมามากๆวันที่ใกล้ตาย มันสองเรื่องละสองวันนี่แหละมันจะหนัก กิเลสที่เราสั่งสมไว้ ไอ้ชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ชอบชังเรื่องนั้นเรื่องนี้ไว้นะ ชอบชังไว้เถอะมันจะมาออกฤทธิ์ออกเดชสองช่วงหนักๆจำไว้เลย หนึ่ง วันที่เรื่องร้ายมาหนักๆสอง วันที่ใกล้ตาย นั่นแหละแล้วมันจะซัดเอาแทบตายเลย แต่ถ้าสั่งสมไปมากๆเรื่องร้ายไม่ต้องหนักนะร้ายนิดเดียวมันก็โอ้ยทุกแรงปีดแรง นิดเดียวเท่านั้นแหละเรื่องร้ายนิดเดียวเท่านั้นแหละ จะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอ นะ ไม่ต้องนับเลยว่า เรื่องร้ายมาหนักๆหน่อยนี่นะโอ้โห หัวใจสลายเลยมันมัน อาจารย์ก็อธิบายมันอธิบายไม่ถูกมันทุกข์แรงกลัวแรง เศร้าแรงทุกข์แรงกลัวแรงโมโหแรงอะไรแรงโอ้ยมันจิตวิญญาณย่ำแย่มันทรมานน่ะ มันทุกข์ทรมานแรง มันสร้างความเสียหายแรง นี่แหละเวลามันจะมา มันจะมาวันที่มีเรื่องไม่ดีแรงกับมีใกล้ตายนี่แหละมาอย่างหนักเลยแหละอันนี้มาเป็นขโยงเลยมายกกองทัพมาเลย ทุกข์อย่างแรงเลยมานี่ไม่ใช่อะไรนะสร้างอาการทุกข์ สร้างการทุกข์อย่างแรง แต่ถ้าสั่งสมไปมากๆมากๆนะนิดเดียวก็ปี๊ดเนี่ยอันที่สามเนี่ย คุณสั่งสมไปเถอะประมาทไปเถอะไม่ถูกใจนิดเดียวนี่มันปี๊ด แป๊บปี๊ด นี่สองอันแหละ <laughs> ส่วนใหญ่ นะแล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรงเอากำแพงมากั้นก็ไม่อยู่นะเอาอะไรมากั้นดีล่ะไม่ให้มันออกอาการน่ะฮะเอาอะไรมากั้นดี ฮะอะไรจะกั้นอยู่เอาโลกทั้งโลกมากั้นอยู่ไหม ไม่อยู่หรอก โลกทั้งโลกจักรวาลทั้งจักรวาลก็กั้นไม่อยู่เอาอะไรก็มากั้นไม่อยู่หรอก เสียบอย่างเดียวเลยนอกจากปัญญาแห่งธรรมเท่านั้นแหละที่จะกั้นอยู่กำจัดได้นะนอกนั้นไม่มีอะไรกำจัดได้หรอกมีแต่ทุกข์อย่างเดียว มีปีดมีนั่นแหละมันมีแป๊บมีปีด <laughs> มีเศร้ามีหมองมีโอ้ยลีลาไม่เข้าท่าสักอันหรอกลีลาทรมาน เนี่ยใครจะไปเลี้ยงมันไว้เชียว กิเลสนี่แม่มันเลวร้ายจริงๆทุกข์ทรมานเลี้ยงไว้เปลี่ยนให้เป็นพุทธะให้หมดสบายมีเหตุการณ์อะไรก็อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใส นะเหตุการณ์ดีก็ผาสุก เหตุการณ์ร้ายก็ผาสุก อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสทั้งขึ้นทั้งล่องดีกว่า นะ